เศษ212ส่วน2565ท้าลิขิตพลิกโชคชะตาเล่ม 22 จบแรงเอสสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์และปีศาจถึงจุดสิ้นสุดลงตัวตนของกุนซือชุดดำถูกเปิดเผยออกมา พร้อมสาเหตุความแค้นที่มีต่อมนุษย์ก่อนที่จะนำพาไปสู่จุดจบสุดท้ายของเรื่องครับเล่มนี้ถือว่าเป็นบทสรุปของเรื่องราวมีทั้งส่วนที่เดาได้และเดาผิดเช่นเดิมเพียงแต่ฉากจบสมกับเป็นมาวนี่จริงๆครับ ที่จบได้ค่อนข้างน่าจะธรรมดาไปหน่อยสำหรับเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมระดับนี้เพราะดันจบแบบกระแสนิยมของนิยายในยุคนี้ที่พอเก่งสุดไปแล้วพวกตัวเอกมักย้ายไปดินแดนแห่งใหม่จบปลายเปิดคล้ายๆกับฉากจบสยบฟ้า แต่ถ้ามองข้ามส่วนนี้ไปต้องถือได้ว่าสุดยอดครับเพราะคนเขียนได้เตรียมการวางพร็อพเรื่องไว้ตั้งแต่ต้นแล้วมีการนำกลับมาใช้อย่างคาดไม่ถึงอะไรหลายอย่างมีการเตรียมไว้อย่างดีจนไม่รู้สึกว่ามั่วเลย จนจัดได้ว่านี่เป็นนิยายจีนที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่ง เลยก็ว่าได้ความประทับใจหลายต่อหลายอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างอ่านเราจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครเหตุผลและการกระทำได้อย่างชัดเจนและมีมิติ ถึงฉากต่อสู้อาจจะน้อยแต่ว่าแต่ละฉากสามารถพลิกชะตาของเรื่องราวได้เลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าสมชื่อท้าลิขิตพลิกโชคชะตาจริงๆมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป สงครามระหว่างเผ่ามนุษย์กับเผ่าปีศาจถึงจุดสิ้นสุดลงหวังพั่วขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์ได้ปะทะกับขุนพลปีศาจหลายต่อหลายครั้งจนได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย เจ้าสำนักเขากระบี่หลีซานกับเซียงอ๋องที่เป็นยอดฝีมือขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์ถึงกับได้รับบาดเจ็บเหลียงปั้นหูอันดับ5ใน7พิทักษ์แดนเทพถึงกับยอมตายในการต่อสู้ แต่ด้วยการเสียสละมากมายจนในที่สุดเผ่ามนุษย์สามารถบุกประชิดถึงเมืองเซี่ยเหล่าได้เป็นผลสำเร็จการต่อสู้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายเฉินฉางเซิงพระเอกใต้เท้าสังฆราชขั้นรวบรวมดาวขั้นปลาย จึงได้เดินทางไปแนวหน้ารวมถึงปรมาจารย์พรตสังสิงโจอาจารย์พระเอกที่ตามมาอีกคนก่อนที่สุดท้ายกองทัพของเผ่ามารที่มาช่วยเหลือทำให้สามารถตีประตูเมืองเซี่ยเหล่าจนแตกได้แต่ก่อนที่กองทัพเผ่ามนุษย์จะบุกเข้าเมืองเซี่ยเหล่าที่เมืองหลวงจิงตูกับเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เพราะเซียงอ๋องที่ได้รับบาดเจ็บกับใช้ตัวปลอมหลอกทุกคนส่วนตัวจริงกับย้อนกลับไปจิงตูร่วมมือกับตระกูลเทียนไหนำกองทัพก่อกบฏขึ้นทำให้เฉินฉางเซิงต้องลังเลใจก่อนที่จะตัดสินใจนำทัพบุกต่อไป แทนที่จะย้อนกลับไปยังจิงตูด้านจิงตูที่เซียวอ๋องนำกองทัพบุกเข้าไปปิดล้อมยังวังหลวงได้พบถึงอีเหรินฮ่องเต้ศิษย์พี่พระเอกที่ก้าวออกมาทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาพูดได้เพียงแต่ไม่ค่อยพูด ส่วนการฝึกปรือของเขากลับเป็นอัจฉริยะเหนือยิ่งกว่าเฉินฉางเซิงเสียอีกถึงกับฝึกเคล็ดวิชาแผ่เผาสุริยันได้ถึงขั้นสุดยอด ก่อนที่เส้นแสงมากมายจะพุ่งออกมาจากร่างของเซียงอ๋องจนร่างสลายไป ส่วนองค์ชายเฉินหลิวที่นำทหารบุกสำนักศึกษาศาสนาหลวงกับโดนเทียนไห่เฉินอู่ที่ขัดแย้งกับตระกูลมาขัดขวางก่อนจะโดนเสวียนหยวนพั่วมนุษย์มารเผ่าหมีขั้นรวบรวมดาวโจมตีจนได้รับบาดเจ็บแล้วโดนจับตัวไว้ ตามคำสั่งของหลู่หลัวองค์หญิงเผ่ามารลูกศิษย์เฉินฉางเซิงเมื่อกองทัพมนุษย์บุกเข้าเมืองเซี่ยเหล่าได้สำเร็จมุ่งหน้าไปจนถึงวังหลวงของเผ่าปีศาจซางสิงโจวที่สมหวังจึงสิ้นใจตาย เฉินฉางเซิงจึงนำทุกคนมุ่งหน้าต่อไปจนพบหนานเคอองค์หญิงเผ่าปีศาจที่มาขวางทางแต่พอทราบว่าเฉินฉางเซิงไม่มีความคิดฆ่าล้างเผ่าปีศาจจึงยอมแพ้ทำให้ได้พบราชาปีศาจพี่ชายหนานเคอราชาปีศาจได้เล่าถึงในอดีตก่อนที่มหาพิภพจะแตกออกเป็น5พิภพ แล้วชนเผ่าปีศาจคือกองทัพที่มาจากพิภพเซิ่งกวงเพื่อตามหาศิลาสวรรค์ที่สูญหายก่อนที่จะตัดสินใจอยู่ที่พิภพจงถูแห่งนี้ราชาปีศาจตอนแรกคิดจะใช้อาวุธพิฆาตนภาพร่างดาว เพื่อแจ้งตำแหน่งของพิภพจงถูให้กับทูตสวรรค์ของพิภพเซิ่งกวงบุกมาโจมตีเพื่อต่อรองแลกกับพวกเฉินฉางเซิงจะต้องถอนทัพออกไปจากเมืองเซี่ยเหล่า แต่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนความตั้งใจเพราะคนที่ติดต่อจดหมายกับราชาปีศาจมาตลอดคือถังซานสือลิ่วถังถังเพื่อนพระเอกขั้นรวบรวมดาวไม่ยอมรับข้อเสนอ ตามด้วยสวีโยหลงนางเอกธิดาเทพสายเลือดหงมาจุติ อีกคนที่ยอมเดิมพันด้วยมนุษยชาติทั้งหมดทำให้ราชาปีศาจจึงยอมรับความพ่ายแพ้ยอมรับข้อเสนอ แต่กุนซือชุดดำที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ได้เปิดเผยถึงแผนการสุดท้ายที่เตรียมไว้ในการทำลายพิภพแห่งนี้คือร่ายเวทใส่ร่างของเฉินฉางเซิงที่มาจากพิภพเซิ่งกวงให้เขากลายเป็นตัวบอกตำแหน่งแทนพิฆาตนภาพร่างดาว โดยอาศัยจากแสงดาวประจำตัวของเฉินฉางเซิงที่ใช้ในการฝึกยานวิธีหยุดยั้งมีแต่เขาจะต้องตายเท่านั้นเฉินฉางเซิงตัดสินใจที่จะตายในตอนแรกคิดจะลงมือเองแต่สวีโหย่วหรงก็คิดจะเป็นคนลงมือแล้วจะตายตามเขาไป แต่ในระหว่างนั้นเฉินฉางเซิงสัมผัสได้ถึงบางสิ่งก่อนที่จะสามารถก้าวเข้าสู่ขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์ได้ ในขนาดหวังจือเซ่อขุนนางที่เคยนำทัพบุกโจมตีเผ่าปีศาจ ได้ปรากฏตัวมากับครุ่นคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างลังเล เพราะเห็นถึงเฉินฉางเซิงยืนอยู่ระหว่างสวีโยหรง หงฟ้า กับจูซ่า จี๊ดจี๊ด หงจวง มังกรน้ำค้างแข็ง และมีศิลาสวรรค์ราวกับพยัคฆ์ขาว จึงทำให้หวังจือเซ่อไม่ได้ลงมือทำอะไร เฉินฉางเซิงที่เปลี่ยนใจจึงลองต่อต้านดู เขาได้ใช้กระบี่นับ 3,000 เล่มของตนตัดเส้นทางแสงสว่างระหว่างตัวเขากับพิภพเซิ่งกวงออกแต่ไม่สำเร็จ ก่อนที่อยู่ที่พิภพเซิ่งกวงจะมีประกายกระบี่ของสุหลี อาจารย์อาเขากระบี่หลี่ซาน มาช่วยต่อต้านตัดยังเส้นทางแสงสว่างขาดออกทำให้เหล่าทูตสวรรค์ที่กำลังมุ่งหน้ามาตกไปในช่องว่างของมิติจนสูญสลายไป ด้านหวังจือเซ่อยังเปิดเผยอีกว่ากุนซือชุดดำคือโจวอี้เหริน น้องสาวของผู้ครองภพโจวและภรรยาตน เธอต้องการแก้แค้นให้กับผู้ครองภพโจวที่โดนยอดฝีมือมากมายรุมสังหาร หวังจือเซ่อคิดที่จะพาตัวโจวอี้เหรินไปคุมขังไว้ แต่กลับโดนพวกเฉินฉางเซิงขัดขวาง ก่อนที่จะโดนหลิวชิง นักฆ่าอันดับหนึ่งที่เผยตัวมาลอบสังหารตายไปหวังจือเซ่อจึงได้แต่ฝังร่างนางเอาไว้ ส่วนราชาปีศาจที่หลงรักโจวอี้เหรินจึงฆ่าตัวตายตามไป แต่โจวอี้เหรินกลับคืนชีพมาอีกครั้งด้วยวิชาลับที่เตรียมไว้ กับโดนเจ๋อซิ่วเพื่อนพระเอกมนุษย์มารเผ่าหมาป่าขั้นรวบรวมดาว ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินลอบสังหารอีกครั้งจนไม่สามารถคืนชีพได้อีก สุดท้ายเฉินฉางเซิงได้ตัดสินใจไปยังพื้นที่ซึ่งถูกทอดทิ้งพบหวังจือเซ่อที่เฝ้าเส้นทางไปยังพิภพเซิ่งกวง เพื่อเดินทางไปยังพิภพเซิ่งกวง เพราะอยากรู้ถึงดินแดนที่เขาถือกำเนิดมา พิภพเซิ่งกวงมีสภาพคล้ายกับยุโรปในยุคกลางที่มีผู้ใช้เวทมนต์ เฉินฉางเซิงที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในฐานะจอมเวทฝึกหัดเขาในยามนี้ได้สำเร็จถึงขั้นเทพอำพรางแล้วตัดสินใจจะเดินทางไปหาจักรพรรดิและสังฆราชดู จึงเดินทางไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์แต่ระหว่างทางกลับพบนักโทษที่โดนขังและสวมหน้ากากเหล็กบอกเป็นน้องชายฝาแฝดขององค์จักรพรรดิจึงช่วยเหลือและรับอีกฝ่ายเป็นศิษย์ ส่วนสวีโยหรงที่ก้าวเข้าสู่ขั้นเทพศักดิ์สิทธิ์กับจูซ่าก็ได้ติดตามไปพิภพเซิ่งกวงเพื่อตามหาเฉินฉางเซิงเช่นกันจบ